รถครอบครัวน่าใช้ suzuki ertiga เคยรู้จักกันหรือเปล่า สวัสดีครับ <laughs> ไม่เอา สวัสดีครับ วันนี้ผมมา <laughs> รีวิว suzuki ertiga นะครับ เป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้สัมผัสรถรุ่นนี้ แต่แน่นอนครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก suzuki ertiga ว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานอย่างไรกันบ้าง วันนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำนะครับ ertiga เนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง นั่นก็หมายความว่าเป็นกลุ่มของ เอ็ม พี วี แต่เป็น mini mpv นะ เอ็ม พี วี ย่อมาจาก Multi Purpose Vehicle หมายถึงว่ายานยนต์ที่ใช้ได้แบบอเนกประสงค์อ่ะดังนั้นพูดง่ายๆพูดซะยาวเลย ก็เป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานเป็นครอบครัวครับ เรื่องของสมรรถนะ ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็อาจจะไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่โตอะไรมากมายนักนะครับ ถามหาเรื่องความแรงไม่ได้แรง แต่ข้อดีของรถรุ่นนี้ก็คือเรื่องของความประหยัดน้ำมัน อ่า พันห้า เจ็ดที่นั่งที่ประหยัดน้ำมัน อ่ะคัด ตะกี้เสียงท่อมอเตอร์ไซค์ดังนะครับ ก็เลยขอคัดสักนิดนึง อ่ะ มาต่อกัน เรื่องความแรงไม่ได้แรงอยู่แล้ว แต่เรื่องของความประหยัด ผมเชื่อว่ามันช่วยคุณประหยัดได้จริงๆ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยผมลองขับรถคันนี้มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ดูอัตราการสิ้นเปลืองเดิมที่เจ้าของเดิมเขาใช้ไว้เนี่ย มันได้อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรกว่าๆนะ ต่อลิตรนะครับ ซึ่งถือว่ารถไซส์เจ็ดที่นั่งทำอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยใช้จริงในชีวิตประจำวันได้ในระดับประมาณนี้เนี่ย ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีก็ยังมีอีกเยอะนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปคุยถึงข้อดีจะไปเจาะในตัวรถเนี่ย ผมขออนุญาตพูดข้อเสียก่อนแล้วกัน ข้อเสียสำหรับรถรุ่นนี้พูดตามตรงเลยฮะ ว่ามันไม่ใช่รถตลาด ถ้าคุณคิดถึงประเทศไทยไทยแลนด์เนี่ย คุณก็ต้องนึกถึงอะไร โตโยต้า ฮอนด้า อิซูซุ ส่วนแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น มาสด้า นิสสัน ฟอร์ด มิตซู อะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งซูซูกิเนี่ย มันก็คือแบรนด์รองๆเนาะ อาจจะมีรถบางรุ่นที่มันขายดีขึ้นมาก็แล้วแต่ แต่โดยรวมแล้วเรื่องของแบรนด์มันเป็นแบรนด์รอง คุณรับได้ไหม ถ้าคุณจะต้องใช้รถแบรนด์รอง ในขณะที่คนรอบตัวเนี่ย ถ้าคุณไปถามคนสิบคนว่า เออ ใช้รถรุ่นอะไรดีวะ เขาก็จะบอกว่า โตโยดิ ฮอนด้าดิ อีซูดิ รับได้เปล่า ที่จะต้องไม่ต้องไปตามกระแส แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ผมใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย คนอื่นเขาก็แนะนำว่าซื้อ iPhone M M เล่น iPhone เลย iPhone O นู่นนี่นั่นทุกอย่าง แต่สุดท้ายผมจะบอกคุณว่าผมไม่ได้ใช้ iPhone และไม่เคยใช้ iPhone เลย ปัจจุบันนี้ผมใช้ Oppo Oppo รู้จักกันไหมแหม บางคนแม่งก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ไอ้ที่คุณกำลังดูวิดีโออยู่เนี่ย ผมใช้ Oppo ถ่ายนะเว้ย แม่งภาพโคตรนิ่ง โคตรเนียน โคตรคม ถูกไหม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการการใช้งานหรือประโยชน์อะไรจากสิ่งสิ่งนั้นมากกว่า ซึ่ง Oppo เนี่ย คนไม่รู้จัก ผมใช้มาประมาณ สาม ปีแล้ว ไฟ เอ็กซ์ ทู นะครับ เข้าปีที่สามแล้ว ไม่เคยเปลี่ยนแบตสักก้อน ไม่เคยมีปัญหา ไม่เคยมีอะไรพังให้ผมต้องซ่อม ไม่เคยมีอะไรจุกจิกกวนใจ เมมแม่งก็ให้มาเยอะ เออ เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนใคร อันนั้นคือข้อเสียที่มันอาจจะไม่ตลาด คุณอาจจะโดนเพื่อนบูลลี่ว่ารุ่นอะไรวะ ไม่รู้จักเลย แล้วแต่ แล้วแต่คิดนะครับ โอเค ถ้ารับได้กับข้อเสีย เอาไปดูข้อดีกันบ้างป่ะ ดูข้อดีกัน ไป Thailand Car of the Year twenty twenty presented by Grand Prix Group The most valuable mini เอ็ม พี วี หมายความว่ารถรุ่นนี้ได้รางวัล Car of the Year ปี สองพันยี่สิบ ครับ ในกลุ่มรถที่เป็น mini เอ็ม พี วี ผมบอกแล้วใช่ปะว่ามันมีข้อดี เขาดูจากอะไรบ้าง เขาดูจากเรื่องหนึ่ง การเก็บเสียง ช่วงล่างการเกาะถนน ออปชั่นที่ได้มาในราคาที่ต้องจ่ายว่ามันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า ซึ่งเขาวัดมาแล้วว่ารุ่นนี้มีความคุ้มค่ามากกับราคาที่คุณต้องจ่ายนะครับ โดยเฉพาะช่วงล่างที่เขาเคลมว่าช่วงล่างเนี่ยเป็นเหล็กกล้าแบบชิ้นเดียวนะครับ การเกาะถนนดีเยี่ยม ออปชั่นความปลอดภัยให้มาครบ แล้วก็ความสะดวกสบายภายในรวมถึงมิติตัวถัง การขึ้นลง การนั่งทุกอย่าง เขามองว่ามันเป็น Car of the Year คุ้มปะล่ะ อยากดูว่าว่าข้างในเป็นไงบ้าง นี่คือกุญแจ keyless นะครับ keyless ก็คือไม่ต้องควักเข้าควักออก สมมติว่าผมเอาไว้ในกระเป๋ากางเกง ตราบใดที่กุญแจอยู่กับคุณ แล้วคุณล็อกรถไว้ รถก็ไม่หาย อ่ะ ตามมาครับ ตามมา ตอนนี้รถล็อกอยู่ถูกไหมครับ แต่มันจะมีปุ่มอย่างนี้ให้คุณแตะไป มันก็จะเปิดได้ เห็นไหมง่าย เวลาที่คุณไปซื้อของมาเยอะๆ มันไม่มีมือควักเข้าควักออกนะครับ อ่ะ ขึ้นมาด้านในกันบ้างนะครับ เมื่อเข้ามาภายในเนี่ย ตรงนี้ปุ่มกดสตาร์ทนะครับ เวลาตอนคืนคุณไม่ต้องหากุญแจมาแยงใส่รูไม่รู้ว่าแยงถูกรูหรือเปล่านะครับ คุณแค่เหยียบเบรกแล้วกด แค่นี้เป็นอันสตาร์ทรถ โอเคไหมฮะ แค่นี้เอง ง่ายๆ นี่คือความสะดวกสบายอย่างแรกเลยที่คุณจะได้รับจากรถคันนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ เป็น Android ด้วยนะ Android Auto ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกกันไป อ่าหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นมัลติมีเดียนะครับ ซึ่งมันสามารถเล่นได้หลายอย่างแหละ ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ sync Bluetooth ก็ได้ คุยโทรศัพท์ผ่านในรถได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งตัว Android Auto หรือ Apple CarPlay อะไรพวกนี้คุณก็สามารถ sync ได้ เพราะเดี๋ยวนี้คนก็ใช้โทรศัพท์เชื่อมต่อกับหน้าจอในรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างส่วนที่ผมชอบก็คือที่วางของตรงนี้เยอะมากๆเลย สามารถวางอะไรที่มันใหญ่ๆได้นะครับ หรือคุณจะเสียบชาร์จไฟแล้วคุณก็วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก็ได้ ส่วนตรงนี้เห็นแปลกๆเนาะ มีลักษณะการปรับคล้ายๆลมแอร์เลย ถ้าคุณเปิดปั๊บนะครับ ตรงนี้จะมีลมเย็นๆลมแอร์ออกมาด้วย เวลาที่คุณวางแก้วกาแฟวางเครื่องดื่มที่เย็นๆเนี่ย มันช่วยทำให้ตรงเนี้ยมันรักษาอุณหภูมิไว้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นน้ำหยดน้ำคลึงเต็มชื้นไปหมดในนี้นะครับ ตรงนี้สามารถช่วยรักษาความเย็นของเครื่องดื่มคุณได้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี นะครับ หรือ เอช ดี ไอ เอ็ม ที่ตัวต่อกับโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถเสียบได้ตรงนี้เลยเออ อันนี้ดีกิ๊บเก๋ยูเรกานะครับ อ่ะ ต่อมาครับผม ในเรื่องของเกียร์ก็เดินเกียร์ปกตินะครับ ก็มีเกียร์ L ช่วยเป็นเกียร์ต่ำในการขึ้นเขาลงเขานะครับ แล้วก็ ตัว power outlet อันเนี้ยในความเป็นรถครอบครัวมันควรต้องมีนะ มันควรต้องมีหมายความว่า เวลาคุณไปไหนเป็นครอบครัวเนี่ยไอ้ลูกเราหรือไอ้ญาติเราที่นั่งข้างหลังเนี่ยเวลาเขาจะชาร์จไฟเนี่ยเขาจะชาร์จอย่างไร ถ้ามันมีตัวนี้แล้วนะครับเขาจะไม่มาวุ่นวายกับคุณข้างหน้าเขาก็ชาร์จตรงนี้ได้เลยถูกไหมอ่าแต่ถ้ารถครอบครัวไม่มีตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องมาแย่งกันด้านหน้าเห็นไหมครับแล้วมันก็จะวุ่นวายคนขับเฮ้ยอะไรวะลูกจะชาร์จก็ต้องลากสายไปข้างหลังแบบเนี้ยอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะครับพวงมาลัยให้มาค่อนข้างสมราคารถนะครับพวงมาลัยเป็นลายไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังด้วย ซึ่งโดยปกติเนี่ยพวงมาลัยรถทั่วไปเนี่ยก็หุ้มหนังอย่างเดียวถูกไหมแต่ว่าตัวนี้ให้ลูกเล่นตัดลายไม้มาให้ด้วย เออ อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงสามารถควบคุมจากที่พวงมาลัยได้เลย ไม่ต้องละสายตาในเวลาที่เราขับรถนะครับ ก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยด้วย รวมถึงแอร์ก็เป็นแอร์ auto สมมตินะครับ สมมติว่าตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยมัน ยี่สิบหก ผมขออนุญาตปรับอุณหภูมิให้ต่ำกว่านี้นะ ตอนนี้ผมอยากได้อุณหภูมิ ยี่สิบสอง ผมปรับ ยี่สิบสอง นะครับ ผมเป็นคนขี้ร้อนนะครับ แล้วก็แค่กดคำว่า auto สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เห็นไหมฮะเขาก็จะเร่งอุณหภูมิเร่งความแรงลมขึ้นมาเพื่อให้อุณหภูมิในรถได้ ยี่สิบสอง ตรงเนี้ยคุณเซตได้เลยแล้วคุณกด auto นะครับ ให้ตัวนี้ขึ้น auto ก็เป็นการเซตอุณหภูมิที่เราชอบเนาะแล้วก็รถก็จะทำงานให้ตามอัตโนมัติเลย โอเคไหมอันนี้ก็ถือว่าดี สิ่งที่ Amazing อีกอย่างหนึ่งมากๆ ที่ผมขับมาจากนครแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยคือนี่ฮะ นี่ยืดสุดแล้วนะ นี่คือยืดสุดแล้วนะครับ สุดมือแล้วมันยังไม่โดนเพดานเลยไม่อยู่ไหนวะอุ้ย ประมาณนี้เลยอะนึกออกไหมคือหัวไม่โคตรโปร่ง มันเป็นรถที่เวลาที่คุณไปไหนเป็นครอบครัว ถ้าช่วงหัวโปร่งอะมันสบายนะ เวลานั่งแล้วมันสบาย มันรู้สึกไม่อึดอัดไม่คับแคบเวลาเดินทางไกลขับก็โอเคนะครับ แล้วก็สังเกตการนั่งผมนะครับ การนั่งผมเนี่ยตัวนี้ดีตรงที่มีที่พักขาให้ด้วยดูนะ ตัวนี้มีที่พักขาให้นะครับ ซึ่งถ้ารถทั่วๆไปอุโมงค์ขามันแคบ เวลาเราเหยียบเนี่ยเราจะเกรงใจขาซ้ายเรานะครับ เราไม่รู้จะเอาขาไปไว้ไหน แต่เนี้ยสามารถมีพักขาได้นะครับ ลักษณะการนั่งก็จะนั่งเหมือนเก้าอี้ นั่งเหมือนเก้าอี้ก็คือไม่ได้นั่งแบบเตี้ยๆนะ เรานั่งแบบเหมือนเรานั่งเก้าอี้ ซึ่งเวลาขับทางไกลเนี่ยมันลดความเมื่อยล้า วันก่อนที่ผมไปรับรถมาผมก็พูดเรื่องนี้แล้วว่ามันขับแล้วดีเหมือนเหมือนไม่ได้ขับเลย มันเหมือนนั่งแบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยไม่เมื่อยเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับ ช่วงขาช่วงตัวทุกอย่างมันเหมาะสมไปหมดอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับเบาะให้มันเหมาะสมกับการขับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะประมาณนี้ สิบสองนาฬิกาประมาณนี้เวลาสาวพวงมาลัยเนี่ยจะสาวได้คล่องแคล่วนะครับโอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันว่าแคบไม่แคบ เอาแบบรันยาวไม่ต้องตัดเลย เออ ได้ไหมได้เนาะช่วงเข่าเนี่ยเหลืออยู่หนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะครับหนึ่งฝ่ามือแบบนี้เลยช่วงเข่าแล้วก็ช่วงหัวล่ะ ก็ยังคงเช่นเดิมฮะ <laughs> เฮ้ยมึงได้ Car of the Year มาเนี่ยไม่ได้ชอบเพราะโชคช่วยเนี่ยมึงดีไซน์แบบว่าคนนั่งไม่ไม่อึดอัดแต่เห็นไหมข้างบนนี้มันยังเหลืออีกเหลืออีกหนึ่งฝ่ามือนะครับแล้วก็ช่องแอร์ตัวนี้ให้มาแบบไม่ขี้เหนียวนะให้มาสี่ช่องนะครับสองช่องยิงตรงลงหลังไปได้เลยนะครับสองช่องจะลงตรงนี้ก็ได้เออคือสามารถยิงแอร์ไปได้ทุกที่นั่งสามารถปรับแอร์ได้ตรงนี้ ที่ผู้โดยสารตอนสองได้เลยแบบเนี้ยและการนั่งนะครับเรื่องความสะดวกสบายผมมองว่ามันมันโอเคเลยแหละนะเดี๋ยวผมลองสไลด์เบาะให้ท่านดูสักนิดหนึ่งนะครับ เอออ่าสไลด์เบาะเวลาถ้าคุณจะขึ้นข้างหลังนะครับคุณดึงสลักตัวนี้นะครับแล้วสไลด์แล้วก็คุณก็ขึ้นได้อ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูแล้วกันอ่ะ นี่ผมก็ตัวใหญ่อยู่นะเวลาขึ้นนะครับช่วงหัวผมมองว่าการที่มันเป็นรถที่หัวสูงสักหน่อยเนี่ยเวลาขึ้นดีเพราะไม่เสี่ยงที่หัวมันจะโผล่นึกออกไหมเนี่ยแล้วก็ระดับการขึ้นเนี่ยได้เลย โอเคป่ะเข้าแบบว่าไม่ต้องอายอ่ะคือแบบเข้างี้ได้เลยอ่ะ เนี่ย โอเค แล้ว อย่างสุดท้ายซึ่งซ้ำเป็นรอบที่สามนะครับที่บอกว่า Car of the Year ได้มาไม่ได้โชคช่วยดูด้านหลังนะ โดยปกติคุณไปดูรถลักษณะเจ็ดที่นั่งนะครับด้านหลังหัวจะค่อนข้างติดแต่อันเนี้ยผมนั่งตัวตรงนะหลังติดเบาะเนี่ยหัวยังเหลือหนึ่งฝ่ามือแบบนี้แต่ถ้าผมนั่งแบบว่าหย่อนหน่อย เหลือเยอะเข้าไปใหญ่โอเคปะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารตอนหนึ่ง สอง สามมีให้ทุกจุดจริงๆนะครับง่ายๆว่าการที่เราไปไหนเป็นครอบครัวแน่นอนแหละถ้ามีลูกห้าคนเนาะนั่งกันแถวหลังเนี่ยลูกมันก็คงอยากจะกินเครื่องดื่มมันก็คงกินกันทุกคนแหละนะครับก็ต้องวางได้ทุกที่นั่งซึ่งตรงนี้มันก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์มากๆเลยแล้วก็ไอการที่สามารถพับเบาะอย่างเงี้ยคนข้างหลังเนี่ยเวลาจะลงเนี่ยมันก็ลงง่ายอ่ะผมลองทำให้ดูนะครับอันนี้ดึงกลับมา สมมุติว่าผมจะลงข้างหลัง ผมผมอยู่ด้านหลังผมจะลงผมก็ดันแค่นี้ เนี่ย มันง่ายไงคือการที่เป็นรถครอบครัวแล้วมันสามารถใช้งานได้ง่ายแบบเนี้ยไม่ต้องแบบดึงสลักตรงนี้ทีดึงตรงนี้อีกทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะของความเป็นครอบครัวผมว่าความเรียบง่ายก็เป็นส่วนหนึ่งในความดีงามโอเค อ่ะส่วนแถวสามนะครับถ้าคุณไม่มีใครมานั่งแถวสามแต่วันนั้นน่ะจะต้องไปซื้อของใหญ่ๆเข้าบ้านขอแนะนำเลยครับทัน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  ทันทันทัน เห็นไหมผมบอกแล้วว่าความง่ายเป็นส่วนหนึ่งของความดีงามเพราะว่ามันพับเบาะเหมือนกันก็คือดึงสลักด้านข้างด้านบนนะครับแล้วก็ผลักแค่นี้เบาะเนี้ยเรียบ บอกได้เลยว่าเรียบ เห็นไหมครับว่ามันไม่อึดอัดตัวใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยเข้ามานั่งก็โอเคซึ่งถือว่าเนี่ยช่วงหัวก็ยังเหลือเห็นไหมขนาดมานั่งบนเบาะเนี่ยแล้วก็ในส่วนของที่เก็บเครื่องมือแม่แรงต่างๆให้มาก็มิดชิดใช้งานง่ายไม่ต้องไปหาให้วุ่นวายนะครับ ดีไหมดีเนาะดีอ่ะดีงามนะครับ อ่ะไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างละกันว่าแล้วถ้าผู้โดยสารตอนสามเนี่ย ไม่นั่งแล้วตอนหน้าจะนั่งสบายไหมนี่ ขออนุญาตนะครับ ปึ๊บขึ้นมานั่งแบบนี้ ปรับเอนหลังได้ไหม เฮ้ยดีงาม ดีงาม เฮ้ยมันนอนได้อ่ะมันนอนได้อ่ะไม่ต้องนั่งหลังตรงก็ได้ถ้าตอนหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งอ่ะปรับบรรทุกของเดินทางไกลเนี่ยสบายสบายนะครับโอเคเลยแล้วขานี่ยืดได้แบบ เหยียดยาวเหยียดยาวนะครับแล้วก็พื้นตรงกลางเนี่ยมันไม่โป่งขึ้นมาด้วยฉะนั้นลูกๆนั่งข้างหลังกันเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับเพราะมันโปร่งมันโล่งนะครับ นี่แหละรถครอบครัวจริงๆมันต้องอย่างนี้นะครับ อืม ครับ ที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น จี เอ็กซ์ นะครับ จี เอ็กซ์ ก็จะเป็นรุ่นท็อปในปีนี้ของเขาแล้ว มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วแต่ว่า ไม่ได้คัดใช่ไหมอ่ะไปต่อครับเครื่องรุ่นที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น จี เอ็กซ์ ก็คือเป็นรุ่นท็อปของเขาแล้วเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับอันนี้มีตกแต่งสปอยเลอร์สเกิร์ตอะไรพวกนี้มาสวยงามพร้อมใช้เลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับมีกล้องมองในขณะที่ถอยหลังให้ด้วยแล้วก็มี parking sensor นะครับก็คือช่วยเตือนเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดเวลาที่เราถอยด้วยว่ามันเข้าใกล้วัตถุมากน้อยเท่าไหร่แล้วส่วนไฟหน้าก็ตามที่เห็นเลยมีไฟตัดหมอกมีอะไรมาให้พร้อมๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันสักนิดนึง อยากขึ้นรถเลย ตัวนี้มี control เครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะครับแล้วเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีกล้องในการช่วยมองในขณะที่เราถอยหลังเผื่อว่ามันมีอะไรต่ำๆอยู่เนาะเรามองไม่เห็นเนี่ยกล้องตัวนี้มันก็จะช่วยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็มี parking sensor ที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวลอง feeling การขับกันสักนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับการออกตัวไม่อืดพูดเลยนะว่าไม่อืดนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบบังคับเลี้ยวพวงมาลัยก็ไม่หนักนะครับไม่หนักแต่ก็ไม่ได้เบาวิวนะอ่ะเดี๋ยวผมลองโยกพวงมาลัยเล่นๆนิดนึงนะลองดูนะครับ วับวับ วับ วับอ่าพวงมาลัยไม่ถึงขนาดเบาวิวนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักนะครับ พูดง่ายๆว่าขับได้ทุกเพศทุกวัยนะครับในความเป็นครอบครัวเนี่ยก็ใครๆมาขับเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าหนักหรืออึดอัดหรือลำบากแต่อย่างใดนะครับในเรื่องของการขับขี่ ส่วนกระจก มองข้างสามารถพับด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็กางออกก็กางออกด้วยไฟฟ้าปรับก็ปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ control ที่ปุ่มเดียวจบเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าเต็มระบบระบบนะครับทุกระบบเลย สนใจกันไหมถ้าใครสนใจนะครับ Ertiga เนี่ยคันนี้ปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงตอนนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับถ้าใครสนใจ รถมือเดียว Ertiga คันนี้ ไปรับชมกันต่อว่ารถคันนี้ ถ้าคุณเอาซื้อเอาไปใช้ มันคุ้มไหม Document นะครับเวลาใครซื้ออะไรมาใหม่เขาจะชอบว่า unbox ก็คือแกะกล่องแล้วมันมีอะไรบ้างใช่ไหมอ่ะรถคันนี้นะครับรถมือเดียวห้างป้ายแดงกุญแจเนี่ยมี keyless แบบที่ให้ดูตอนต้นเนี่ยสองดอกโอเคไหมส่วนภาษีเนี่ยจะหมด ยี่สิบสาม ธันวาปี หกหก พรบก็เช่นกัน book service คู่มือรถอะไรพวกนี้ก็คือมีมาให้นะครับมีซองมีซองอะไรพวกนี้มาให้นะครับแล้วก็ประกันภัยนะครับกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยซึ่งมันจะหมดประกันภัยมันจะหมดประมาณเดือนตุลาคมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่า อ่าประกันภัยหมดเดือนตุลาคมเป็นชั้นหนึ่งนะครับส่วนที่ผมอยากให้คุณดูคือนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับส่วนรถเนี่ยประวัติดีเห็นไหมประวัติดี หกพันเก้าร้อย นะครับซึ่งหมายความว่าไงหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ไม่เคลมนะครับถ้าเคลมก็จะไม่ได้ส่วนลดประวัติดีนะครับ แต่เราไม่ได้บอกว่าการดูกรมธรรม์ประกันภัยว่าได้ประวัติดีแล้วรถจะไม่เคยชนเลยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องไปดูตัวถังกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับล่าสุดรถคันนี้เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับผมไม่ได้มโนนะผมดูตามเอกสารนะครับแล้วก็ดูตามปียางจริงๆนี่เปลี่ยนยางเมื่อธันวาคมปีที่แล้วที่ B-Quik นะครับเปลี่ยนยางเนี่ยก็ของมิชลินด้วยนะครับล่อไปแล้วก็หมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้คือยางใหม่นะครับเพิ่งแตะพื้นเนี่ยธันวาปีที่แล้วเองพรบอยู่นะครับนี่คู่มือการใช้งานทุกอย่างครบนะครับ ก็ซื้อป้ายแดงได้เอกสารยังไงคันนี้ก็ได้อย่างนั้นโอเคป่ะ น่าจะโอเคนะ หลังจากนั้นก็ไปดูเรื่องของโครงสร้างนะครับรถมือสองต้องไปดูว่าโครงสร้างชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อหรือเปล่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างแล้วต้องเอาไปทำอะไรต่อบ้างโอเคไปดูกัน อันดับแรกนะครับมาตรวจเรื่องกรรมสิทธิ์การโอนว่าได้ไม่ได้ก็มาดูเลขเครื่องเลขถังดูเลขทะเบียนดูสีรถนะครับโอเคเลขตัวรถ เอ็ม เอช วาย เอ เอ็น ซี สอง สอง เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด แปด อยู่ที่หน้าขวาก็อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขตัวถังนะครับไม่รู้ผมพูดผิดไหมเลขตัวถังนะไม่ใช่เลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมการตัดต่อการชำรุดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ตัวเลขเครื่องยนต์นะครับ เค สิบห้า บี ที หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า ห้า บอกว่าอยู่หน้าซ้ายเครื่องซ้ายเครื่องอยู่ตรงนี้แหละครับแต่มันจะร้อนนิดนึงนะครับมันจะร้อนนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู ผมตรวจดูแล้วล่ะครับว่ามันตรงนะครับซึ่งถ้าดูจากกล้องเนี่ยอาจจะดูยากสักนิดหนึ่งสองส่วนนี้ตรงแล้วก็เลขทะเบียนรถเนี่ยขอกหนึ่งสี่สองหกนครศรีธรรมราชตรงไหมอ่าซึ่งตรงนะครับ โอเคสีรถเป็นสีเทานะครับตรงไหมตรงอย่างนี้โอนได้ไหมได้แล้วชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อไหมไปดูกัน เรามาดูกันแบบง่ายๆเลยนะครับน็อตเนี่ยไม่เคยมีการถอดขยับนะครับทั้งตัวบนทั้งตัวล่างก็ไม่มีจุดอาร์คแขนข้างซึ่งเป็นโครงสร้างหลักนะครับยังเดิมๆนะครับไม่มีการเคาะดัดดุ้งนะครับไม่มีการพ่นสีหรือโป๊ปกปิดอาร์คหัวโช้คนี่คือเดิมนะครับคานหน้าล่ะน็อตต่างๆไม่มีการถอดขยับนะครับจุดอาร์คพวกนี้ที่เป็นจุดจุดพวกนี้ก็ยังเดิมนะครับไม่มีการสาดสีทับนะครับแล้วก็ในส่วนของแชสซีด้านล่างเห็นไหมจุดอาร์คยังเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนไม่มีการพ่นสีหรือมีการดึง body ดึงโครงสร้างดึงคานไม่มีนะครับอ่าแล้วก็มาดูเบ้าโช้คฝั่งนี้นะครับจุดอาร์คก็ยังเดิมสติกเกอร์มอกยังอยู่นะครับซับข้างก็ยังคงเดิมนะครับแล้วก็นี่น็อตไม่มีการถอดขยับนะครับหน้านี่ก็คือเดิมซีลทุกอย่างตรงคมชัดนะครับไม่มีร่องรอยของการชนที่ฝากระโปรงพับยับแล้วก็มีการเคาะการดึงไม่มีนะครับซีลบานประตูนะครับทั้งสี่บานก็จะเป็นซีลแบบนี้นะครับอ่านี่หน้าขวาหลังขวานะครับซีลเดินตรงสม่ำเสมอนะครับชายล่างประตูไม่มีสนิมผุพังนะครับแผ่นเพลทเลขตัวถังตรงกับตัวรถนะครับหมุดยึดไม่มีการสกัดถอดออกหรือย้ำใหม่นะครับแล้วก็สติกเกอร์ไม่มีสีเกยนะครับเพราะว่าไม่มีการทำสีก็จะไม่มีสีเกยเพราะปกติเขาทำสีแล้วแล้วเขาค่อยแปะสติกเกอร์ถ้าจากโรงงานนะครับถ้ามีสีเกยแสดงว่าทำสีมาใหม่จุดอาร์คต่างๆมีความคมชัดแบบนี้ใช่เลยนะครับน็อตแก้มหน้าขวาไม่ขยับน็อตประตูไม่มีการขยับนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับประตูหน้าก็ไม่ขยับนะครับประตูหลังแน่นอนครับประตูหลังก็ไม่มีร่องรอยการขยับนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดอาร์คต่างๆก็มีความคมชัดดีเส้นสายตรงสม่ำเสมอได้แนวนะครับอ่ะ กลอนประตูไม่ขยับฝาท้ายน็อตไม่ขยับนะครับทั้งขวาและซ้ายก็ไม่มีขยับนะครับจุดอาร์คด้านหลังนะครับที่มันเป็นจอฝาท้ายนี่ก็คือคมชัดลึกเดิมนะครับจุดอาร์คเห็นไหมเห็นไหมดูตามนะดูตามนิ้วนะครับรถแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันแต่ให้สังเกตนะครับว่าความเดิมก็จะไม่มีการเสียรูปนะครับไม่มีการทำใหม่อ่ะโอเคฉะนั้นด้านท้ายไม่มีอะไรน็อตตัวนี้ก็ไม่มีการขยับนะครับแม้กระทั่งน็อตตัวบนกลอนฝาท้ายก็ไม่มีการขยับเส้นสายซีลตรงคมชัดได้แนวสม่ำเสมอทั้งขวาและซ้ายนะครับโอเคไปดูซีลบานประตูหลังซ้ายตรงคมชัดไม่มีสนิม หน้าซ้ายตรงคมชัดนะครับไม่มีสนิมอ่ะโอเคไปดูกลอนประตูเป็นไงบ้างอ่าปกตินะครับไม่มีการขยับน็อต ไม่มีการขยับนะครับบนล่างไม่มีการขยับนะครับจุดอาร์คมีความคมชัดนะครับเส้นสายตรงนะครับได้แนวแบบนี้ใช่เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของกลอนประตูหน้าซ้ายไม่มีการขยับนะครับน็อตประตูไม่มีการขยับบนล่างนะครับอาร์คได้แนวสม่ำเสมอแบบนี้ใช่เลยนะครับก็เอาเป็นว่ารถคันนี้แม่งโคตรเดิมเดิมแบบเดิมจัดๆนะครับยางที่ผมบอกว่าเขาเปลี่ยนยางมิชลินนะครับซึ่งมันก็มีราคาค่อนข้างแพงแหละแต่ลูกค้าเดิมก็เปลี่ยนมาให้แล้วอันนี้ก็ประหยัดเงินเราเนาะอ่ายางสัปดาห์ที่สามสิบแปดปียี่สิบสองก็คือยางปลายปีของปีที่แล้วเลยนะครับดูดิโช้คอัพใหม่นะครับไม่มีรั่วซึมดอกยางคมกริบนะครับพูดง่ายๆว่าเอาไปใช้ยาวได้เลยนะครับรถได้โครงสร้างเดิมด้วยสภาพภายในห้องเครื่องสมบูรณ์มากนะครับเพราะแบตเตอรี่เนี่ยไม่เป็นขี้เกลือไม่เป็นสนิมนะครับตามแมวก็ยังสีค่อนข้างแบบว่าชัดเจนมากแบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนมาเมื่อเดือนตุลาคมนะครับปีหกห้าซึ่งยังใหม่มากๆใช้ยาวใช้ยาวนะอ่าแล้วก็ตัวซีลฝาวาล์วไม่มีรั่วเยิ้มหยดย้อยนะครับห้องเครื่องดีนะครับอ่ะ Color mark ต่างๆยางแท่นเครื่องทุกอย่างยังแน่นยังดีอยู่ น้ำมันเบรกสียังใสนะครับยังสีเหลืองเหลืองอำพันอยู่ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำสีก็ยังดีนะครับ สียังฟ้าแจ๋นอยู่ข้างล่างนะเห็นไหมดูยากนิดนึงเนาะเพราะว่าถ่ายผ่านมือถือ แล้วก็ลูกเกียร์ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ นี่คือรถใช้งานที่ใช้งานจริง ๆ แต่ยังสภาพค่อนข้างใหม่ ซึ่งถ้าใครเอาไปใช้เนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าใช้ยาวนะครับ โอเคเนาะ เป็นไงกันบ้างครับ ดูจนจบแล้วชอบไหม รถคันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ให้นะครับ แล้วก็คือพูดง่ายๆเช็คตามระยะเขาแหละก็ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็พ่นกันสนิมให้สปาซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้ออบโอโซน เคลือบแก้วให้นะครับ แล้วถ้าใครซื้อรถคันนี้เนี่ยค่าโอนทะเบียนรถยนต์เนี่ยผมก็ฟรีให้นะครับ ก็คือผมรับผิดชอบให้ คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศผมไปส่งให้ถึงหน้าบันไดบ้านเลยฟรีๆนะครับค่าใช้จ่ายคุณไม่ต้องจ่ายตังค์ผมสักบาทนะครับ แล้วก็ในส่วนค่าดำเนินการการทำสัญญาไฟแนนซ์ต่างๆนี่ผมก็ออกให้นะ โอเคไหมสรุปว่าถ้าคุณสนใจรถคันนี้ลองดูครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเอง ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะ ได้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะ ได้รถสวยๆ ไปใช้นะ โอเคไหมเป็นครอบครัวเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพันหกสิบ บาทไหวไหม ถ้าไหวซื้อเลยซื้อรถใหม่ยังไงผ่อนติดหมื่นอยู่แล้ว โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารถคันนี้มันเป็นเนื้อคู่คุณก็ทักมาให้ไวแล้วกัน แต่ถ้ายังไม่ใช่ก็ ไว้ค่อยดูกันต่อไป โอเคไหมไปแล้ว สวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นอนดีกว่า